หลังจากที่พวกฮอนถูกไซรัสกับโอลิเวียล้อมเอาไว้ คีธที่กลัวก็คิดที่จะชักดาบออกมาสู้ แต่เชลล่าก็ห้ามเอาไว้ก่อน เชลล่าก็บอกถ้าหากเป็นแบบนี้พวกเราจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนทันที ระหว่างนั้นโอฟิเลียก็ได้ทักทายไซรัส ไม่ได้เจอกันนานเลยนะรุ่นพี่ จากนั้นโอฟิเลียกับไซรัสก็พูดจาถากถางกันจนเกิดการต่อสู้ขึ้น ซึ่งต่างฝ่ายก็เรียกสัตว์อสูรของตัวเองออกมาสู้กัน ฮอนที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้คีธกับเชลล่ารีบหนีในตอนนี้แหละ แต่แล้วไซรัสก็ไม่ยอมให้ทั้งสามคนหนีไปได้ ระหว่างนั้นนานาโอะก็เดินเข้ามาพร้อมกับที่บอก ที่นี่คือดินแดนแห่งความตายสินะ น่าคิดถึงจังเลย พวกฮอนที่เห็นนานาโอะก็ตกใจ ส่วนทางด้านไซรัสกับโอฟิเลียก็ยังสู้กันอยู่ไม่มีใครยอมใคร จากนั้นนานาโอะก็ได้ทำลายตาข่ายกระดูกและเดินเข้ามาบอกกับพวกฮอน ถ้าจะหนีก็ต้องตอนนี้แหละ นานาโอะก็ได้บอกถึงจะเลือกความตายไม่ได้ แต่ก็ลนหาที่ตายได้ มันก็แค่นั้นแหละ หลังจากที่พูดจบนานาโอะก็วิ่งเข้าไปร่วมวงไฟกับโอฟิเลียและไซรัสทันที ฮอนที่เห็นแบบนั้นก็คิดจะตามไป แต่แล้วในระหว่างนั้นก็มีเวทเพลิงมาหยุดการต่อสู้เอาไว้ก่อน จากนั้นก็มีเสียงชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ฉันเคยเตือนว่าอย่าพาเด็กใหม่มาทำเรื่องไม่ดีหลายครั้งแล้วใช่ไหม ซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่าอันวินก็อดเฟย์และดูเหมือนว่าอันวินนั้นจะรู้จักกับไซรัส อันวินก็ได้บอกกับพวกฮอน ไม่เป็นไรนะ ต่อจากนี้ฉันจะไม่ให้ใครมายุ่งกับพวกนายอีก ด้วยเกียรติของประธานนักเรียนคนปัจจุบันของคิมเบอร์รี่ ซึ่งโอฟิเลียกับไซรัสก็ถูกคาร์ลอสพาตัวไป ก่อนไปคาร์ลอสก็ได้แนะนำตัวกับพวกฮอน ว่าเธอนั้นมีชื่อว่าคาร์ลอสอยู่ปีห้า เป็นสารวัตรนักเรียน อันวินก็ได้บอกกับพวกฮอน เพิ่งเข้ามาใหม่แท้ๆกลับต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ตั้งแต่ต้นเทอมเลย คาร์ลอสก็บอกต่อจากนี้วางใจได้แล้ว ไม่มีที่ไหนในคิมเบอร์รี่ปลอดภัยเท่ากับอยู่ใกล้คนคนนี้อีกแล้ว อันวินก็ได้บอกยังดีที่พวกนายอดทนได้โดยที่ไม่โดนทำร้ายเลย แต่ยังไงซะมันก็ไม่ได้มีแค่พวกนายที่หลงหรอก จากนั้นพวกฮอนก็ได้ออกมาจากเขาวงกต ฮอนที่สงสัยก็ได้ถามกับนานาโอะ นี่เธออยากตายนักหรือไงกัน ที่เธอบอกว่าเลือกความตายไม่ได้แต่ลนหาที่ตายได้มันหมายความว่ายังไงกัน เชลล่าที่เห็นแบบนั้นก็เข้ามาห้ามฮอนไว้ เชลล่าก็บอกให้นานาโอะเล่าให้ฟังทีว่าทำไมเธอถึงคิดทำอะไรแบบนั้น จากนั้นนานาโอะก็ได้เล่าเรื่องราวของเธอให้ฟัง ในสงครามมีฝ่ายศัตรู ห้าหมื่น คน แต่ฝ่ายของเธอมีเธอที่เป็นหัวหน้ามีคนอยู่ สองร้อย คน ซึ่งนานาโอะนั้นก็ไม่กลัวอะไร วิ่งฝ่าฟันศัตรูเข้าไปจนถึงใจกลางของกองทัพศัตรู นานาโอะที่โดนล้อมก็ไม่มีทางหนี ในระหว่างที่กำลังจะถูกจัดการก็มีจอมเวทมาหยุดหอกทั้งหมดเอาไว้ ซึ่งจอมเวทคนนี้ก็ถูกใจในตัวของนานาโอะ ถ้าจะปล่อยให้ตายไปแบบนี้ก็น่าเสียดาย จอมเวทก็เลยชวนให้นานาโอะมาที่ประเทศของเขา และลองมาเป็นผู้ใช้เวทดูไหม หลังจากที่นานาโอะเล่าจบ เธอก็ได้บอกว่าตั้งแต่นั้นมาเธอก็รู้สึกเหมือนอยู่ในความฝันมาโดยตลอด เพราะอย่างนั้นเธอก็เลยร้อนรน กลัวจะทำความปรารถนาให้เป็นจริงไม่ได้ ซึ่งฮอนนั้นก็สงสัยในความปรารถนาของนานาโอะ นานาโอะก็บอกอย่าเพลิดเพลินกับดาบแห่งความแค้น จงเพลิดเพลินกับดาบแห่งความรักเสีย ต่อสู้กันอย่างตรงไปตรงมาโดยไร้ข้อบาดหมาง ต่อสู้แบบเคารพซึ่งกันและกัน ซึ่งตามวิถีดาบของเธอแล้วจะเรียกมันว่าความสุข ฮอนก็ถามความสุขหมายถึงการเข่นฆ่าคู่แข่งที่เคารพรักอย่างนั้นเหรอ นานาโอะก็ได้บอกมันบิดเบี้ยวสินะ เรื่องนั้นเธอก็เข้าใจ แต่ในตอนที่เธอได้สู้กับฮอน เธอก็สัมผัสได้ว่าความสุขที่เธอแสวงหามันอยู่ตรงหน้าเธอ เธอก็เลยอยากจะดวลกับฮอนอีก แต่ฮอนนั้นก็ปฏิเสธ ซึ่งเธอก็รู้สึกเศร้าเจ็บปวดและขมขื่นที่ถูกฮอนผลักไส จนไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เธอนั้นลนหาที่ตาย เธอนั้นเหมือนคนไม่มีความหวังในชีวิตแล้ว เคที่ที่ได้ฟังก็สรุปได้ว่าโดนฮอนหักอกก็เลยผิดหวังใช่ไหม นานาโอะก็บอกที่พูดมาก็ถูกเกือบหมดนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นตกหลุมรักในตัวของฮอน หรือตกหลุมรักในฝีมือดาบ มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากหรอก เชลล่าก็ได้บอกงั้นแค่ประลองเฉยๆไม่ได้หรอ นานาโอะก็บอกดาบที่เธอร่ำเรียนมาพื้นฐานแล้วมันเป็นวิชาเอาไว้สังหาร ถ้าหากไม่ได้เข่นฆ่ากันก็จะสู้แบบเอาจริงไม่ได้ เชลล่าที่ได้ฟังก็บอกเข้าใจแล้ว เชลล่าก็บอกกับนานาโอะถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเอง เลิกตามหาที่ตายได้แล้ว นี่ไม่ใช่ความฝันหรือภาพลวงตา เธอนั้นยังมีชีวิตอยู่นะ ไม่ว่าจะตกหลุมรักในตัวคนหรือฝีมือดาบ ถ้าไม่ได้แตกต่างกันมากนัก สิ่งที่ควรมองก็คือตัวบุคคล ถึงจะมองข้ามดาบไป โอลิเวอร์ก็ยังอยู่ตรงนั้น และทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก็มีความปรารถนาที่จะใช้เวลาต่อจากนี้ร่วมกับเธอ ฮอนก็ได้บอกกับนานาโอะช่วยสัญญาอะไรกับฉันจะได้ไหม ไม่ว่าต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น เธอนั้นห้ามชิ่งตายไปก่อน และไม่ว่าเวลาไหน เธอก็ต้องพร้อมที่จะกวัดแกว่งดาบเพื่อตัวเองเสมอ นานาโอะที่ได้กำลังใจจากทุกคนก็ขอปฏิญาณตนว่าจะไม่ทำอะไรที่ต้องทิ้งชีวิตอีกแล้ว ในวันถัดมา นานาโอะก็ดูสดใสร่าเริงขึ้นกว่าเดิม พีทที่เห็นก็ได้บอกแบบนี้ก็สมกับเป็นเธอมากกว่า จากนั้นทุกคนก็เดินไปที่ห้องเรียน ระหว่างเดินฮอนก็ได้ถามกับนานาโอะว่าทำไมต้องมาเดินข้างฉันล่ะ นานาโอะก็บอกเพื่อจะได้มองนายให้ดีๆยังไงล่ะ เพราะเชลล่าสอนให้มองคนโดยที่ไม่ต้องมองผ่านดาบน่ะ ฮอนก็บอกก็ไม่ได้หมายความว่าให้มาจ้องใกล้ขนาดนี้มั้ง นานาโอะก็ถามไม่ชอบอย่างนั้นเหรอ ฮอนก็บอกก็ไม่ได้บอกว่าไม่ชอบซะหน่อย เคที่ที่เห็นแบบนั้นก็เข้ามาเตือนนานาโอะ ถ้าหากติดกันแบบนี้มันจะเป็นปัญหานิดหน่อยนะ นานาโอะก็ถามว่าทำไมเหรอ เคที่นั้นก็ตอบไม่ได้ได้แต่ยืนหน้าแดง ตัดมาในคาบเรียนวิชาดาบเวทมนต์ ในระหว่างพักกาแลนก็ได้ถามกับนักเรียนว่าใครมีปัญหาอะไรไหม นักเรียนคนหนึ่งก็ได้ถามขึ้นมาว่าอาจารย์ใช้ดาบมารเป็นไหมครับ กาแลนที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกถึงเวลาแล้วที่นักเรียนจะต้องรู้ กาแลนก็ได้บอกในโลกของดาบเวทมนต์มีทักษะที่เรียกว่าดาบมารอยู่ มันเป็นกระบวนดาบที่เผด็จศึกได้ในหนึ่งเก้าหนึ่งดาบ คู่ต่อสู้นั้นจะไม่สามารถหลบได้ ซึ่งดาบมารทั้งหมดก็มีอยู่หกเล่มด้วยกัน มีทั้งคนที่คิดค้นดาบมารเล่มใหม่ และคนที่จะทำลายมัน ถึงแม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะมีคนจำนวนมาก แต่จำนวนของดาบทั้งหกเล่มก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลย กาแลนก็ได้บอกอีกว่า เรื่องนี้เป็นความลับที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ ยังไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณชน จนทำให้ทุกคนคิดว่ามันนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่า ดังนั้นเขาก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าตัวเองใช้ดาบมารได้หรือเปล่า หลังจากที่กาแลนพูดจบก็มีนักเรียนคนหนึ่งสงสัย ถ้าหากว่ามีดาบมารสองคนปะทะกันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ กาแลนก็ได้บอก นี่คือคำถามที่ทำให้ชั้นเรียนพังพินาศได้ในครั้งเดียวเลยล่ะ จากนั้นกาแลนก็บอกให้นักเรียนทุกคนไปฝึกกันต่อ นานาโอะที่ได้ฟังก็บอก ดาบนั่นคงเป็นดาบที่ไร้เทียมทานมากแน่ๆ ระหว่างที่นานาโอะกับฮอนกำลังคุยกันอยู่นั้น รีชาร์ดก็เข้ามาแซะ เอาแต่ยืนคุยไร้สาระกันอยู่ได้ ไม่เริ่มฝึกกันสักที เชลล่าที่เห็นแบบนั้นก็ได้บอก เอาแต่แซะคนอื่นอยู่แบบนี้ มันจะดูว่าเป็นพวกไร้การศึกษานะ รีชาร์ดก็บอกหุบปากไปซะ ฉันกำลังพูดกับหมอนั่นอยู่ จากนั้นรีชาร์ดก็ได้ท้าดวลกับฮอน ฮอนก็บอกเข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้ก็แล้วกัน ฮอนที่กำลังจะเดินไปนานาโอะก็ได้มาดึงแขนเอาไว้ พร้อมกับที่บอกสัมผัสถึงจิตคุกคามไม่ได้จากแผ่นหลังเลย นี่นายตั้งใจจะยอมแพ้อย่างนั้นเหรอ นานาโอะก็บอกไม่ได้นะ เธอไม่อยากเห็นฮอนพ่ายแพ้ด้วยสภาพที่ว่างเปล่าแบบนั้น รีชาร์ดที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าฮอนดูถูก นี่นายจะบอกว่าฉันไม่มีค่าพอที่จะให้เอาจริงอย่างนั้นเหรอ ระหว่างนั้นกาแลนก็บอกอย่ามัวแต่โอเอ ตั้งใจฝึกกันหน่อย จากนั้นฮอนก็ได้มาคุยกับเชลล่า เชลล่าก็ได้เล่าเรื่องราวในสมัยเด็กของเธอกับรีชาร์ดให้กับฮอนฟัง ระหว่างนั้นพีทก็วิ่งเข้ามาบอกกับทั้งสองคน ในตอนนี้เคที่วิ่งพรวดออกไปแล้ว พอเธอรู้ว่าโทที่อาละวาดกำลังจะถูกจัดการเธอก็วิ่งออกไปทันที ตัดมาทางด้านเคที่ เคที่ก็เข้ามาห้ามอาจารย์ที่กำลังจะสังหารโท อาจารย์ก็ได้ถามเธอมีชื่อว่าอะไร เคที่ก็ได้บอกเธอมีชื่อว่าเคที่อานโต ซึ่งอาจารย์คนนี้ก็มีชื่อว่าดาเลียสแกรนวิล ดาเลียสที่ได้ยินชื่อก็พอจะเข้าใจ ในบรรดาพวกสิทธิมนุษยชนแสนโง่เขลา ไม่มีใครโง่เท่าสองผัวเมียนั่นอีกแล้ว เคที่ก็ได้บอกเธอจะพยายามทำเป็นไม่ได้ยินเรื่องที่พูดเหยียดพ่อกับแม่ของเธอ แต่ยังไงซะก็ช่วยล้มเลิกการฆ่าโทตัวนี้ด้วยเถอะ แต่ดาเลียสนั้นก็ไม่ยอม ซึ่งเคที่นั้นก็หัวรั้นเอามากๆ ดาเลียสที่ทนไม่ไหวก็เลยลงโทษเธอไประหว่างนั้นพวกฮอนก็มาพอดี เชลล่าก็ถามทำแบบนี้เกินไปหรือเปล่า ดาเลียสก็ได้บอกนี่เป็นการสั่งสอนด้วยเจตนาดีต่างหาก ถ้าหากคิดจะมาขัดขวางแล้วก็ นานาโอะที่เห็นแบบนั้นก็กำลังจะชักดาบ ระหว่างนั้นก็มีสาวผมขาวเข้ามาห้ามเอาไว้ก่อน ซึ่งเธอก็มีชื่อว่ามิลิแกน ดาเลียสก็ได้ถามว่ามีอะไร มิลิแกนก็บอกเธอมีเรื่องโต้แย้งกับการจัดการโทอยู่ ระหว่างนั้นกาแลนก็เข้ามาบอกหยุดเถอะ การลงโทษด้วยคาถากรีดแทงถูกสั่งห้ามไปเมื่อห้าปีก่อนแล้วนะ อีกอย่างการอาละวาดของโทก็ยังตรวจสอบสาเหตุได้ไม่เพียงพอ เพราะอย่างนั้นต้องไว้ชีวิตเพื่อเก็บเป็นหลักฐานไว้ก่อน ซึ่งเรื่องนี้อาจารย์ใหญ่ก็เห็นด้วย ดาเลียสก็ได้บอกจะทำอะไรก็เชิญ จากนั้นก็เดินจากไปทันที เคที่ที่ถูกโจมตีก็ดูเหมือนอาการจะไม่ดี มิลิแกนก็เลยช่วยรักษาให้ มิลิแกนก็บอกกับเคที่ พวกที่รักอะมนุษย์เหมือนกันอย่างเรา น่าจะเป็นกำลังให้กันได้นะ ถ้าหากมีเรื่องอะไรเข้ามาปรึกษาฉันได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ ตัดมาในตอนที่พวกฮอนกำลังเดินกลับ ระหว่างนั้นก็มีค้างคาวบินมาส่งจดหมายให้ ซึ่งคนที่ส่งจดหมายมานั้นก็คือริชาร์ด และจดหมายนี้ก็คือสารท้าดวลของฮอนกับนานาโอะ
オリバーとナナオに決闘を申し込むと。